ที่เห็นเบื้องหน้าคือผืนป่าสักธรรมชาติที่มีพื้นที่ติดต่อเป็นผืนเดียวกันใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน
ผืนป่าสักนวมินทรราชินีจะอยู่ในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายคือประมาณ 300,000 ไร่ ผืนป่าแห่งนี้มีความพิเศษคือเราจะพบต้นสักตั้งแต่ 260 เมตร จนถึง 1,260 เมตร จากระดับน้ำทะเล เป็นความประหลาดใจอย่างยิ่งคือในตำราที่เคยเรียนมาเราจะไม่เคยพบไม้สักขึ้นสูงกว่า 800 เมตร จากระดับน้ำทะเล
เมื่อทีมงานวิจัยเข้าไปศึกษาเก็บพันไม้และ DNA ของไม้สัก แล้วพบว่าไม่เพียงพบต้นสักที่มีลักษณะแม่พันธุ์ไม้ที่ดี คือลำต้นตรง กลม และเบาเท่านั้น ไม้พื้นล่างของผืนป่าก็ยังมีความหลากหลายทางชีวภาพ บางชนิดหายาก และมีเฉพาะถิ่นเท่านั้น
นอกจากพันไม้แล้วยังมี พันธุ์สัตว์ที่ถือว่าหายากหลายชนิดเช่น ปลาค้อผีเสื้อหรือปลาที่อาศัยอยู่ในถ้ำซึ่งอยู่จนไม่มีตา ก็มีอยู่ในพื้นที่นี้ นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งที่สมเด็จท่าน ได้ทรงพระราชทานนามป่าซึ่งมีความลักษณะโดดเด่นให้กับป่าแห่งนี้ซึ่งจะเป็นความภูมิใจของชาวแม่ฮ่องสอนว่า เราได้มีป่าสักที่สมบูรณ์มากแห่งหนึ่งของประเทศครับ